ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะระวังทอนเงินผิดแบงค์100ใหม่คล้ายแบงค์พันมากจ่ายผิดกันอื้อ เป็นอีกเรื่องราวนะคะที่มีผู้ออกมาเตือนก็คือผู้ใช้ Facebook นะคะได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนื่องจากธนบัตรที่ระลึก100บาทที่ออกใหม่มีสีและลักษณะคล้ายธนบัตร 1,000 บาทมากๆค่ะโดยระบุว่าเตือนระวังแบงค์100บาทฉบับใหม่ใกล้เคียงแบงค์พันบาทมากๆนะคะหลังผู้ใช้ Facebook คนนี้นะคะได้กดเงินเมื่อเช้าได้คุยกับแฟนว่าเหมือนแบงค์พันมากๆเลยพอแฟนไปซื้อของ50บาทนะคะแม่ค้าก็ทอนมาเลย950บาทเลยบอกแม่ค้าว่าอันนี้แบงค์100บาทก็เลยระวังกันด้วยนะคะใกล้เคียงกับแบงค์พันบาทมากจริงๆแม่ค้าอาจจะสับสนได้ค่ะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2563 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกและยังเป็นการบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญตลอดจนพระราชพิธีที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยโดยได้นำออกมาใช้ในวันที่ 12 ธันวาคม 63 ซึ่งเป็นวันครบ 1 ปีของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหราตราชลมาศเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 นะคะธนบัตรที่ระลึกชุดนี้จะมี 2 ชนิดราคาค่ะก็คือ 1,000 บาทจัดพิมพ์จำนวน 10 ล้านฉบับและ 100 บาทจัดพิมพ์จำนวน 20 ล้านฉบับนะคะ โดยธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา 1,000 บาทมีรูปทรงแนวตั้งโดยใช้หมึกพิมพ์แม่เหล็ก 3 มิติเปลี่ยนสีได้เป็นลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงซึ่งเป็นเทคโนโลยีอันทันสมัยที่ใช้อยู่ในธนบัตรแบบปัจจุบันสำหรับชนิดราคา 100 บาทมีลักษณะโดยรวมและลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงเช่นเดียวกับธนบัตรชนิดราคา 100 บาทแบบ 17 ที่ใช้หมุนเวียนในปัจจุบันนะคะโดยปรับโทนสีธนบัตรให้เป็นสีเหลืองสำหรับภาพด้านหลังธนบัตรทั้งสองชนิดราคาเป็นภาพจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ค่ะโดยนายเศรษฐพุทธสุทธิวาธนรุตพุทธนะคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเผยว่าธนบัตรที่ระลึกทั้งสองชนิดราคาสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายประชาชนสามารถแลกตามมูลค่าที่ตราไว้หน้าธนบัตรได้ที่ธนาคารพาณิชย์ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและสำหรับชนิดราคา100 บาทสามารถกดจากตู้เงินสดอัตโนมัติที่มีป้ายสัญลักษณ์ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะ โอ้โห นี่ก็คือเป็นข่าวใหม่นะคะ ซึ่งอยากออกจะมาแจ้งเตือนกันนะคะ คือเตือนทั้งผู้ใช้และก็แม่ค้านะคะ เพราะบางทีเราไม่ได้ทันสังเกต เรามองว่าเหมือนแบงค์ 1,000 นะคะ เราก็อาจจะจ่ายไป คนจ่ายก็จ่ายผิด คนทอนก็ทอนผิด ก็อาจจะทำให้เดือดร้อนตามๆกันไปได้นะคะ ระวังให้ดีด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ